ผู้บริหารบริษัท อีสท์วอเตอร์ ฮะได้มีการแถลงข่าว แล้วก็ได้มีการตอบคำถามนักข่าว ในประเด็นหลาย ๆ เรื่องที่เป็นข้อสงสัยนะฮะคุณเชิดชัยปิติวัชรากุล วันนี้ได้มาการชี้แจงหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสรรหากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ก็ยืนยันว่าเป็นไปอย่างถูกต้องนะตามแนวทางปฏิบัติตามระเบียบเรื่องโครงการวางท่อนะ มีการเร่งรีบแต่อยู่ภายใต้กรอบกติกาของบริษัทนะฮะ ส่วนเรื่องแบงก์การันตีปลอมนะก็ชี้แจงไปแล้วตั้งแต่ปีหกหกนะให้กลับไปดูข่าวเก่านะ นี่คือการชี้แจงในรายละเอียดที่มีคำอธิบายกับนักข่าววันนี้ แต่ความเห็นของเราคือควรที่จะมีการชี้แจงโดยนำเสนอหลักฐานประกอบด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องแบงก์การันตีปลอมฮะ ก็คือเรื่องที่ท็อปนิวเราตรวจสอบอยู่ก่อนหน้านี้ กรณีของแบงก์การันตีปลอมดูเมื่อสักครู่ฮะ นี่คือสภาพนะโครงการที่ บริษัทที่ได้งานใช้แบงก์การันตีปลอม นี่คือข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาฮะ สภาพผลงานเจ็ดสิบห้าล้านบาท หลังจากงานเสร็จ แค่สองเดือนนะฮะสภาพเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ย โครงการมูลค่า เจ็ดสิบห้าล้าน นะที่ปรับปรุงสระ และบริษัทที่มารับงานใช้แบงก์การันตีปลอมแต่ยังให้ทำสัญญาต่อ แล้วดูสภาพฮะ นะแล้วแบงก์การันตีปลอมมันเป็นยังไง นี่คือโฉมหน้าของแบงก์การันตีปลอมนะที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว แล้วบอร์ดก็รู้แล้วเพราะอะไร ดูถัดไปฮะ บอร์ดก็รู้อยู่แล้วว่ามีปัญหาแต่แทนที่จะ ยกเลิกบริษัทนี้แล้วจัดจ้างใหม่เจรจา ให้เอาแคชเชียร์เช็คมาวางแล้วให้บริษัทเดิมทำงานต่อ แล้วไม่ใช่แค่บริหารรับรู้บอร์ดก็รับรู้ คณะกรรมการบริษัทดูถัดไปครับ นะ สิบเจ็ดมีนาเคยแจ้งชะลอโครงการเพราะรู้แล้วแบงก์การันตีปลอม เจ็ดเมษาส่งหนังสือแจ้งยกเลิกไปแล้วนะตอนแรกแต่หลังจากนั้น กลับเจรจากับบริษัทให้ทำสัญญาต่อ นะแล้วในบอร์ดเนี่ยรับรู้หมดนะเอาดูถัดไปฮะ ดูไวๆ นะฮะนี่คือบันทึกการประชุมเมื่อยี่สิบแปดมีนา แจ้งแล้วว่าถ้าเป็นของปลอม ต้องยกเลิก นี่นี่พูดกันในบอร์ดฮะดูถัดไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ แล้วก็มีการแจ้งอีกนี่เห็นไหมควรแจ้งความเป็นคดีอาญา แล้วมีบอร์ดชื่อสอเสือแจ้งแต่ในที่สุดบริษัทก็เดินหน้าต่อ แล้วผลลัพธ์ก็คือบริษัทที่มารับงานที่ใช้แบงก์การันตีปลอมและที่อลุ่มอล่วยกันน่ะ การสร้างงานก็เป็นปัญหาอย่างที่ให้รู้ตอนต้น เพราะฉะนั้นท่านควรจะชี้แจงโดยนำเสนอข้อเท็จจริงเอามาหักล้างด้วย นะเพราะฉะนั้นเราจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปเพราะงานเจ็ดสิบห้าล้าน สภาพงานเป็นแบบนี้